สินค้าแฮนด์เมดและโฮมเมดที่มีคุณภาพ ทั้งขนมเค้ก คุกกี้ ขนมไทย รวมถึงกระเป๋าผ้าทำมือมีระดับที่มีคุณค่าเหมาะสมกับการใช้ทุกโอกาส สนใจ สั่งซื้อสินค้าได้ที่ เค ออมสตูดิโอ โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มานำเสนอครับ บนก้าวย่างนายก เมื่อวาน ศุกร์ที่ สิบ มิถุนาคงฤกษ์ดี เพราะสามปอ ปอป้อม ปอป๊อก ปอประยุทธ์ ไปออกงานร่วมกันที่ Impact เมืองทองธานี ความจริงไม่ใช่งานพิธีกรรมพิธีการภาคบังคับที่ต้องไปพร้อมหน้าเพราะเป็นเพียงงานเปิดโครงการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีสร้างโอกาสด้านอาชีพ สร้างสรรค์บทบาทสตรีสู่ความเข้มแข็งในชุมชนเท่านั้น แล้วอะไรล่ะ เป็นเหตุจูงใจให้สามพี่น้องตระกูลปอกอดไหล่กอดคอมาพร้อมหน้ากันเช่นนี้ จะว่าเพราะงานนี้สุภาพสตรีล้วนๆเป็นแม่เหล็กดึงดูดก็ไม่น่าใช่ หรือมาจ๊ะเอ๋กันโดยไม่ได้นัดหมายยิ่งไม่ใช่ใหญ่ แต่จะด้วยเหตุใดก็เถอะ ภาพกอดคอสามัคคีเป็นภาพสะท้อนความเป็นหนึ่งเดียวในสามพี่น้องตระกูลปอที่ช่วยล้างความอึมครึมด้านไม่เป็นเอกภาพในพรรคพลังประชารัฐได้บ้าง โดยเฉพาะปอป้อมกับปอประยุทธ์ในด้านอำนาจนำพรรคที่ความไม่ชัดเจนฉุดดึงคนเคยศรัทธาให้เบื่อระอาพลังประชารัฐ จนสสในพรรคหวั่นไหวยี่ห้อพลังประชารัฐจะขายได้หรือไม่ในตลาดเลือกตั้งต้นปีหน้า โดยเฉพาะในกทมถ้าปล่อยให้เกิดความอึมครึมอยู่อย่างนี้ว่าระหว่างนายกกับลุงป้อม พลังประชารัฐจะชูใครนำกันแน่ ขืนทอดเวลาปล่อยให้เดากันไปเดากันมาเลือกตั้งก็อย่าหวังว่าจะได้เพิ่มเลย เอาแค่รักษา สิบสอง เขต สิบสอง สสกทมที่ได้ครั้งที่แล้วให้เหลือสักครึ่งก็นับว่าปาฏิหาริย์แล้ว นายกประยุทธ์ขายได้ลุงป้อมขายไม่ได้ นั่นก็ยังไม่ใช่ตัวตัดสินใจชาวบ้านที่เคยเลือกว่ายังจะเลือกต่อหรือไม่เลือกต่อ ประเด็นชี้ขาดในการตัดสินใจมันอยู่ตรงนี้ ตรงที่ปอป้อมปอประยุทธ์จะเอายังไงพูดออกมาให้ชัด ถ้าจะอ้างว่าถึงเวลารู้เองไม่ต้องรีบร้อนนั่นก็ไม่ผิด แต่เวลาอีกหนึ่งปีที่จะต้องเลือกตั้งใหญ่นั้นมันไม่ต่างหนึ่งเดือนมากนักหรอก ในการวางแผนเตรียมทัพออกศึกว่าใครเป็นแม่ทัพใหญ่ใครเป็นเสใครเป็นขุนพลขุนศึกซึ่งมันมีผลทางกำลังใจด้านฮึกเหิมห่อเหี่ยวของลูกทัพและชาวบ้านชาวเมืองมากทีเดียว ในระดับลูกพรรคถ้าไม่ศรัทธาคนนำทัพบ้างจะถอดใจบ้างจะแปรพักไปอยู่ใต้ธงรบกองทัพอื่นที่เขามั่นใจในศักยภาพนำในระดับชาวบ้านก็ทำนองเดียวกัน ที่เคยสนับสนุนเชื่อมั่นศรัทธาในพลังประชารัฐ ก็เกิดภาพพร่าก็จะคลอนแคลนแล้วแห่แหนไปหวังพึ่งผู้นำใหม่ที่เขาเชื่อว่าอยู่ใต้บารมีเขาแล้วจะรอดปลอดภัยกว่า นี่มันเป็นสัจธรรมสังคมที่ว่าฝูงสัตว์ต้องต้อนฝูงชนต้องนำ ไม่ต้องดูอื่นไกลดูจากเลือกตั้งผู้ว่ากทมและสกเมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาก็จะเห็น ชัชชาติชนะนั่นคนกทมล้านสามแสนเสียง ส่วนหนึ่งมาจากแดงทักษิณอีกส่วนมาจาก เอ็น จี โอ สามนิ้ว อีกส่วนไปจากคนหมดความมั่นใจบวกความเบื่อหน่ายเอื่อมระอาความไม่ชัดเจนในอำนาจนำพรรคระหว่างนายกกับลุงป้อม ทั้งพลตำรวจเอกอัศวินทั้งสกลทีของพรรคพลังประชารัฐคนไหน ก็ให้แฟนพลังประชารัฐเขย่าติ้วเลือกกันเอาเองผลจึงออกมาอย่างนั้น นั่นก็ยังไม่ใช่ตัวบ่งชี้เท่าสก พลังประชารัฐชนะแค่สองเขตในจำนวนห้าสิบเขต ตกต่ำขนาดนั้นได้อย่างไรกับพรรคที่มีสสกทมสิบสองคนมากเป็นอันดับหนึ่ง นั่นคือการเดินเกมแบบหลงตัวลืมตนแล้วกันท่ายืนถ่างขาขี้ของคนพลังประชารัฐเองโทษใครไม่ได้ ทักษิณเพื่อไทยที่เปิดตัวว่าเลือกตั้งครั้งหน้าจะแลนสไลด์นั้นที่สำคัญไม่ใช่จะแลนสไลด์หรือไม่สไลด์มันสำคัญตรงความชัดเจนนั่นต่างหากที่สร้างความฮึกเหิมให้ลูกทัพส่งผลทางจิตวิทยาถึงผู้ตามคือชาวบ้านด้านฝากผีฝากไข้นำไปสู่การตัดสินใจในการเลือก ก็คิดดูง่ายๆเลือกตั้งปีหกสองพลังประชารัฐพรรคเกิดใหม่ ร้อยพ่อพันแม่แต่ชาวบ้านแห่เลือกยนได้เป็นรัฐบาล เหตุผลเดียวที่เลือกคือมั่นใจในตัวพลเอกประยุทธ์และพรรคพลังประชารัฐก็ชูประยุทธ์เป็นจุดแข็งจุดขายในตลาดเลือกตั้ง แต่มาคราวนี้ทักษิณเปลี่ยนแผนจากคราวที่แล้วคลุมเครือส่งทั้งสุดารัตน์ชัชชาติชัยเกษมเป็นแคนดิเดตนายกเพื่อไทย เกือบครึ่งครอกแบบนั้นเท่ากับทักษิณแบไพ่ตานี้สู้ไม่ได้ยอมให้พลเอกประยุทธ์แต่รอบนี้ทักษิณรีตาจับสังเกตอาการคู่ต่อสู้แล้วอ่านว่าละล้าละลังจึงเกครึ่งหน้าตักวางลูกสาวสุดที่รักอุ้งอิงเป็นเดิมพันแลนสไลด์ตั้งแต่เรียกไพ่ใบแรก คอหวยเขาเรียกแบบนี้ว่ามั่นใจชนิดขายลูกขายเมียแทง เห็นอย่างนี้แล้วจะให้ผีข้างบ่อนวางเดิมพันถือหางข้างไหนล่ะ ระหว่างพรรคที่มั่นใจขายลูกขายเมียแทงกับพรรคที่ยึกยึกยักยักเหมือนไม่มั่นใจหน้าไพ่ตัวเอง ประชาธิปไตยเลือกตั้งเขาออกแบบมาให้ยึดปริมาณแทนยึดคุณภาพ เมื่อรักจะโดดลงไปในเกมประชาธิปไตยก็ต้องรู้วิธีการหาปริมาณหาคุณภาพว่ามีอยู่แหล่งไหนและจะใช้วิธีการใดเข้าถึง ถ้าปฏิเสธกลเกมตามกติกาก็นอนอยู่บ้านเป็นแม่ไก่กกไข่จะไปลงสนามไก่ชนให้ขนร่วงหงอนฉีกเพื่ออะไร นี่คุยด้านหลักการแต่สำหรับนายกประยุทธ์ผ่านปฏิบัติการมา เจ็ดถึงแปด ปีเลยหลักการไปถึงขั้นมากประสบการณ์ในระดับไก่ชนของพระนเรศแล้ว ดูจากเมื่อวาน สามปอคล้ายแผนยุทธการตกผลึกกันแล้วเพราะเห็นนายกดูมีอารมณ์ปลอดโปร่งสบายใจเป็นพิเศษ ทั้งสามปอเข้าไปในงานก็ยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายสาวน้อยสาวใหญ่กันเองมากๆนายกได้หมดสดชื่นถึงขั้นทำมือส่งสัญลักษณ์ I love you ไปทั่วๆ บอกด้วยว่า ผมพยายามปรับตัวแต่ยอมรับนะบางทีก็เครียดแต่ในวันนี้ไม่เครียดไม่เครียดเพราะเห็นรอยยิ้มพวกเราสมายรอยยิ้มสยามผมก็ต้องพยายามยิ้มให้มากขึ้น และยังย้ำตอนท้ายๆอีกว่า ซอฟต์พาวเวอร์โดยเฉพาะรอยยิ้มที่เราต้องยิ้มให้กันมากๆแล้วทุกอย่างจะผ่อนคลายไปเอง บางทีผมเองก็เครียดอะไรบ้างแต่วันนี้ไม่เครียดอะไรเลยเพราะเห็นรอยยิ้มจากผู้ที่มาร่วมงานเป็นยิ้มสยามประเทศไทยเป็นประเทศเดียวถ้าไม่รักไม่ร่วมมือกันก็ไปไม่ได้หมด นอกจากแจกยิ้มแข่งกับน้องลิซ่าด้วยอารมณ์แจ่มใสแล้วปกติจะพูดจะจาจะติดห้วนๆแบบทหารแต่เมื่อวานนายกปากหวานขานเพราะแฮะลองฟังดูสิ ก่อนที่ผมจะเดินทางมาผมคิดก่อนว่าจะพูดอะไร ผู้หญิงที่เยอะขนาดนี้เพราะที่บ้านมีเพียงสามคนภรรยาและลูก มาที่นี่เจอเป็นร้อยคน มาเพื่อให้เกียรติให้กำลังใจทุกคนแล้วขอให้ช่วยกันนำพาเขาเคยบอกกันว่าช้างมีสี่ขาวันนี้ช้างเดินไปอย่างไรที่จะเดินไปพร้อมๆกัน แต่จะต้องมั่นคงในทางธรรมชาติ แม้ว่าทางหลักสรีระเป็นไปไม่ได้ แต่ต้องนำหลักความคิดเข้ามาเนื่องจากสตรีมีความละเอียดอ่อนมีความรอบคอบระมัดระวัง แต่ผู้ชายมีความเด็ดเดี่ยวอันไหนดีก็สนับสนุนกันไปจะได้ไปด้วยกัน ผมจึงขอฝากทุกคนไว้ด้วย ฝากประเทศไทยไว้กับทุกคน เรามีสถาบันหลักของชาติสามอย่าง ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เป็นสิ่งที่เรารักษากันเอาไว้นานมากแล้ว และเป็นสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของเรา ขอให้เดินไปอย่างนี้ อย่างน้อยก็มีศูนย์รวมเป็นจิตใจของคนไทยทั้งชาติ ในการที่จะเดินหน้าไปด้วยกัน เราต้องค่อยๆปรับเปลี่ยนแก้ไขทำให้ดีขึ้น จะว่าไป เดี๋ยวนี้นายกพูดเก่งไม่ชวนง่วงชวนเบื่อ เพราะพูดแต่เนื้อเหมือนก่อนๆแล้ว มีลูกเล่นลูกหยอกและลูกหยอด จับไมค์แล้วเครื่องติด แบบนี้ขึ้นเวทีปราศัยหาเสียงสักพัก เป็นดาวไฮปาร์คแง่แง่ เห็นฝ่ายค้านเขาสลักชื่อนายกลงศิลาจารึกเป็นเบอร์แรกในจำนวน สิบ รัฐมนตรีที่จะถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้ว ดูการลุกขึ้นซดหมัดต่อหมัดนั้นอภิปรายงบประมาณที่ผ่านมา เชื่อขนมกินได้ ฝ่ายค้านที่จะล้มเขากลับต้องกลายเป็นควายถูกเชือดเหมือนเดิม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หัวหน้าตายเพราะขี้ข้า หมาตายเพราะเห็บ วันเสาร์ที่ปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ